ทำไงให้ข้าวผัดมีกลิ่นหอมๆไฟแรงๆนี่นะนับเลย1 2 3 4 5ดูมันจะมีไม่ไหม้เห็นปะสวัสดีครับเก่าเข้ามากุ๊กขี้เมาผมวันนี้ก็อยู่ใน Page Wongnai ใช่ไหมฮะเหมือนเดิมครับวันนี้ก็อยู่ในโครงการวงใน Creator Next Gen นะวันนี้ก็เป็นกุ๊กขี้เมา X วงในนะครับอีกคลิปหนึ่งนะวันนี้ก็ไม่ทำเมนูนี้นานแล้วแบบว่าอยากกินมาที่ร้านไม่ได้ขายก็เลยวันนี้แบบว่าได้เนื้อปูมาดูดิ สวยๆอย่างนี้นะเป็นกรรเชียงอย่างนี้นะ วันนี้มาทำเมนูข้าวผัด ปูแล้วก็โปะด้วยไข่ข้นปูอีกทีหนึ่ง <laughs> มาดูทำง่ายๆเลยเพราะมีข้าวนะมีไข่นะ มีปูมีต้นหอมแค่นี้แหละ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะครับมาเลย เหมือนเดิมเลี้ยงน้ำมันก่อน เลี้ยงทั้งวันเลี้ยงทั้งปียังไม่โตสักที <laughs> ตัวกูนี่โตจะล้นเฟรมแล้ว <laughs> ข้าวผัดต้องน้ำมันร้อนๆนะกระทะร้อนๆกระทะร้อนๆ พอร้อนปุ๊บเบาเป็นไฟกลางหน่อยนะผมก็เอาน้ำมันออก เอาน้ำมันที่ไม่ค่อยร้อนมานะครับใส่ไม่ต้องเยอะ ใส่ไข่เข้าไปก่อนเลย ไม่มีติดดู ลื่นๆลื่นๆ โอ้โหไม่ใส่น้ำมัน ให้กูผัดยังไงวะฮะ ไปเลยครับตอนนี้นะต้องข้าวต้องแห้งก่อนแล้ว เปิดไฟแรงเลย ไป ต้องงี้ ตอนนี้สำคัญนะต้องแห้งตอนนี้แหละข้าวอ่ะ เห็นไง มันต้องหอมกลิ่นกระทะนะ พอรู้สึกว่าเริ่มแห้งแล้วใช่ไหม โอเค เราก็เบาไฟก่อนเลยปรุงรสสบายๆ เห็นปะ แห้งพอยัง แห้งไม่พอนะคุณเอาไปเอาเลยหินดินทรายเทเข้าไปเดี๋ยวแม่งแห้งแน่เฮ้ยพูดเล่นนะครับมา ปรุงรสยังไงข้าวผัดนะเกินนิดนึง นะครับชูรส ขาดไม่ได้จริงๆนะครับผม <laughs> รู้กันนะนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะไปครับเอ้ยมองไม่เห็นหรอก น้ำตาลนิดนึงนะครับใส่มาช้อนหนึ่งปรุงข้าวผัดนะ แล้วแต่คนนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยห้ามใส่น้ำตาลเลยแต่ผมมารู้สึกว่าปรุงให้ออกหวานนิดๆไว้เพราะอะไรคนกินเนี่ยมันบีบมะนาวใส่พริกน้ำปลาเขาเติมเปรี้ยวเติมเค็มถ้าของพันข้าวของเราติดหวานนิดไว้นะ ก็สามรสพอดีใช่ <laughs> ไหมนี่นะวงในรู้ไว้นะวงในใช่ไหม Page Wongnai ใช่ไหมถ้าเพจผมมันรู้อยู่แล้วนะครับรสดีนิดนึง นะใส่เข้าไปเดี๋ยวเราคนทีนึงก่อน ข้าวผัดขาดไม่ได้คืออะไรสำหรับผมเลยนะ ฝาเขียวคือขาดไม่ได้เลยเพราะกลิ่นหอมของข้าวผัดเนี่ยจะมาจากฝาเขียวนะครับใส่ไปเลยปึ๊บปึ๊บนะ เรียบร้อยไม่ต้องเยอะพริกไทยสอนพริกไทยใส่หลังสุด ตอนนี้นะมีปูส่วนหนึ่งใช่ไหมผมจะแบ่งเป็น2ส่วนผมจะใส่เข้าไปก่อนสักประมาณ 4-5 ตอนพอเพราะอะไรครับอยากให้ข้าวผัดเนี่ยมีกลิ่นของปู บี้ได้เลยอันนี้ไม่ว่ากัน ให้มันเข้าไปอยู่ในทุกอนูของข้าวผัดเลย แล้วเดี๋ยวปูที่เหลือแล้วเราค่อยไข่ข้นปูราดอีกทีหนึ่งให้เป็นก้อนๆใช่ไหมไปเปิดไฟเลย ทำไงให้ข้าวผัดมีกลิ่นหอมๆดูนะไฟแรงๆนี่นะ นี่นะไฟแรงๆนะผมวางไว้เลย นับเลย1 2 3 4 5ดูมันจะมีไม่ไหม้เห็นปะ เห็นนะ ไม่ไหม้ต่ำข้าวเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง1 2 3 4 5ไปครับ สุดท้ายทำไง ต้นหอมไปครับโรยไปเลยฟ้าบ พริกไทยใส่ตอนนี้แหละครับ แล้วก่อนขึ้นให้ข้าวผัดเงางามทำไงดูนะเปิดไฟนะ ตอนนี้มันแห้งไป ก่อนขึ้นน้ำมันนิดนึง โรยเข้าไปครับ ข้าวผัดมันจะเงางามขึ้นนิดนึง ดู สวยงามมากข้าวผัดตอนนี้ดูนะปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้โหดูดิ เป็นล้วนอย่างนี้เลย สุดยอดไหม ข้าวผัดปูครับผม เดี๋ยวไปทำไข่ข้นกันไปมาครับ นี่เป็นไง ไข่3ฟองนะไข่ข้นจริงๆเคยเห็นแล้วแหละ ปลาเขียวนิดนึง ชูรสนิดนึงใส่ชูรสทุกอย่างเลย <laughs> น้ำตาลนิดนึง พริกไทยนิดนึง มาเลยทำไข่ข้นกันครับ เหมือนเดิมนะครับน้ำมันเลี้ยงกระทะเหมือนเดิม กระทะร้อนไว้ก่อนไฟกลางๆเทไป ปั๊บ น้ำมันใส่ ไข่เลยครับ ตึกตึกตึกเจาะไปเจาะไป กำลังคนๆใส่ปูไปเลย3 2 1ได้เลยครับ เป็นไง โอ้โห ราดลงไปเลยครับ ตายไปเลย แต่ว่าเรียกตายไปเลยนะ แล้วทำไมผมถึงเหลือปูไว้รู้ไหม นะเพราะอะไรอ่ะจะได้แบบ top ขึ้นมาให้สวยงามอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาดูตอน top ไปเดี๋ยวจัดจานแป๊บนึง น่ากินไหมดูดิดูดิโอ้โหเป็นไง สุดยอดข้าวผัดล้วนๆมาเจอไข่ข้นนัวๆนะแบบ creamy นะดู ไข่ข้นดิ ยังเป็นแบบ เฮ้ย creamy อยู่เนี่ยลองกินแบบอันนี้ลองกินแบบว่า ปูเต็มๆนะแล้วก็ไม่ต้องยังไม่ต้องปรุงรส ยังไม่ต้องใส่เครื่องจิ้มนะลองดู โอ้ยคุณดูดิ ตายแล้วคุณคำนี้ ไปครับ เฮ้ย มันแบบภูมิใจตัวเองอะ <laughs> พูดเล่นนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากข้าวผัดเนี่ยผมฝึกทำมานานนะมันจะแห้งๆร่วนๆหอมๆกระทะ พอเจอไข่ข้นที่มันแบบว่านวลๆมุด smooth smooth แบบ creamy นี่คือแบบจบไปเลยคุณลองไปทำแล้วกันสุดยอดแต่สายแซบอย่างเรา มันจะมากินธรรมดาอย่างนี้มันก็ ไม่ได้เริ่มแรกทำอะไร นี่เลยมะนาวนิดนึงนะครับเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปนะ เสร็จแล้วทำไงนี่เลยพริกแต่ว่าผมว่าความเค็มเนี่ย แล้วแต่คนชอบแต่ผมไม่ค่อยชอบเค็มไง นี่เลยใส่เข้าไปเนี่ยเต็มเต็มพริกเต็มเต็มเห็นไหม ปู top สักหนึ่งอันปึ้ง คุณดู คำนี้พริกเน้นๆพริกเน้นๆดูดิ ความเปรี้ยวความหวานนะสะใจไหมมือสั่นของไม่ถึง <laughs> ไปครับ ให้หน้าตามบรรยายความรู้สึกได้ไหมลองไปทำดูนะครับผมชาววงในทั้งหลายเป็นไงเทคนิคให้เต็มที่เลยเนี่ยเทคนิคทุกอย่างวางหมดเลย ไม่มีกักนะพริกขี้หนูยังไม่ทำงานนะแต่ผมอยากกินอย่างนี้แบบนี้ดูดิ พริกขี้หนูสวนนะขออีกคำหนึ่งนะแบบให้นี้ให้ชาววงในหน่อยจริงๆปูเนี่ย มันเข้ากับอะไรรู้ไหม มันเข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดผมน้ำจิ้มซีฟู้ดผมนะ ผมแจกสูตรไปแล้ว ชาววงในอยากรู้ไปไหนช่องกุ๊กขี้เมาครับนี่เป็นการ tie-in ข้ามเพจตลอดอะ ไปดูแจกไว้ให้แล้วเดี๋ยวขึ้นได้เลยปิ้ง นี่ดู จิ้มซีฟู้ดใส่เข้าไป แต่มันไม่พอไงพริกขี้หนูด้วย ตบเข้าไป คลิปนี้ชิมไม่ดู3อันเลยผมชอบกินข้าวผัดนะยิ่งผมผัดเองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอะ รับประกันความร่วน ไปครับ ที่ได้ยินเสียงกึดกึดกึดนี่ไม่ใช่ผักไม่ใช่อะไรนะพริกนะครับ <laughs> พริกขี้หนู3 เม็ดเมื่อกี้ทำงานเร็วมากไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์วงใน Creator Next Gen นะครับก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับกุ๊กขี้เมา X วงในก็อีกคลิปหนึ่งนะครับผม ยังไงชาววงในก็ฝากมาติดตามเพจกุ๊กขี้เมาด้วยนะครับส่วนชาวกุ๊กขี้เมาก็ไปตามติดตาม Page Wongnai ด้วยนะครับไงก็ฝากกดไลค์ <coughs> โอ้ยพี่ขี้หนูตี <coughs> กดแชร์กด subscribe กันครับเจอคลิปหน้าครับ